ครับวันนี้เช้าวัน ศุกร์ ก่อนพาเด็กๆไปโรงเรียนครับอัปเดต จะพาไปดูสวนฟักทอง ฟักทองที่ลงไว้เมื่อ 12-13 วันที่แล้วนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ในสวนครับขอบคุณกลุ่มที่ติดตามบ้านสวนศิริวรรณ ทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ ทาง Facebook นะครับ นี่ฟักทองลงไว้ น่าจะ13 วันถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับก็ขึ้น เอามาฝั่งนี้ยังไม่ได้ ตัดหญ้าครับ ฝั่งนี้ปั่นหญ้าออกแล้วนะครับ13 วันได้ประมาณนี้ครับ เฉลี่ยประมาณนี้นะครับ5 ใบกับ6 ใบตั้งนะครับ ก็ คิดว่าจะ ตัดยอดตอน25หรือ30 วัน ลองดูว่ามันจะต้นโตแค่ไหนครับ ส่วนข้าวโพดไม่ได้ผลครับ ก็หยอดข้าวโพดสลับไป ในร่องของฟักทอง แต่ไม่แน่ใจว่าเราเลือกพันธุ์ไม่ดีหรือเปล่านะ ครับอัปเดตจำนวนวันกันเนาะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับในส่วนของฟักทองแปลงนี้ครับ ทั้งแปลง นี่เพิ่งเริ่มทำปีแรก ในส่วนของตรงนี้นะครับ ลองดูในส่วนของข้าวโพดเดี๋ยวพาไปดูข้าวโพด ผมจะหยอดสลับใน ช่องห่างของฟักทองครับห่างกันก็ประมาณ ไม่ได้นับเป็นเซนติเมตรนะครับ ก็สุดแขนนะสุดแขนสุดแขนสุดแขนไปเรื่อยๆครับ ก็สลับกันกับกอฟักทองพอดี ต้องมาดูผลผลิตอีกทีหนึ่งว่ามันจะโตให้เราหรือเปล่า มีไก่ด้วยนะก็เลยเกิดปัญหาว่า ไก่จิกไปนี่ฟักทองต้นนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ5 ใบกับ6 ใบตั้งนะครับผมหยอด2 เม็ด2 เม็ด เป็นฟักทอง พันธุ์สีเมืองนะครับ ครับถูกใจครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะที่ช่องทาง YouTube ของช่องบ้านสวนศิริวรรณครับ ขอบคุณครับเช้านี้แค่นี้ครับเดี๋ยวจะสอนวิธี ผสมเกสรฟักทองด้วยรอให้มันติดดอกตัวผู้ตัวเมียกันนะครับแค่นี้สวัสดีครับวันนี้ครับ